สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ถ้าถามถึงปักษ์ใต้ คุณอาจนึกถึงภูเก็ต หาดใหญ่หรือกระบี่ แต่มีอยู่เมืองหนึ่งที่ถูกพรางไว้หลังม่านความเงียบสงบ เป็นเมืองลับหลังที่ไม่วุ่นวาย แต่เชื่อไหมคะว่า รสชาติที่ซ่อนอยู่ในเมืองนี้มันไม่เคยหลับใหล สตูล ใช่ค่ะ จังหวัดสตูล ไม่ได้มีดีแค่ทะเลตะรุเตาหรือเกาะหลีเป๊ะเท่านั้น แต่ที่นี่คือห้องครัวใหญ่ที่หลอมรวม 3 วัฒนธรรมหลัก พุทธ มุสลิม และจีน ไว้บนจานอาหารเดียว ความหลากหลายของเครื่องเทศและวัตถุดิบทำให้ทุกเมนูมีลายเซ็นที่เด็ดขาด จนคุณต้องถามตัวเองว่า นี่เราพลาดอะไรไปนานขนาดนี้ ลองจินตนาการถึงปาสมอส หรือสลัดแขกที่หลายคนรู้จัก แต่ของสตูลมีน้ำสลัดถั่วที่มีมิติความหอมความมันที่แตกต่าง หรือข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะ เมนูศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกใช้ในงานบุญของทั้งสามศาสนา เป็นสัญลักษณ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างลงตัว และแน่นอน โรตีชาชัก ที่นี่มันคือศิลปะการดึงแป้งให้ได้ความเหนียวนุ่ม และชาชักที่ได้รสชาติเข้มข้นจนหยดสุดท้าย แต่เดี๋ยวก่อน ไฮไลท์ที่เราจะพาไปเจาะวันนี้คือข้าวมันแกงตอแมะ
ข้าวมันแกงตอแมะ ชื่ออาจไม่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่นี่คือเพชรเม็ดงามแห่งสตูล ที่สะท้อนประวัติศาสตร์การค้าขายทางทะเลของชาวมลายูได้เป็นอย่างดี ข้าวที่หุงด้วยกะทิหอมมัน คลุกเคล้ากับเครื่องแกงตอแมะรสเข้มข้น จัดจ้านถึงใจ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน ข้าวมันแกงตอแมะเรือนมลายู100 ปีของครูจันทร์ที่สืบทอดสูตรโบราณมาจากรุ่นสู่รุ่น
ครูจันก็ต้องอะไรสืบทอดวัฒนธรรมของอาหารจังหวัดสตูล ให้มีรสเขาเรียกว่ารสเด็ดรสอร่อยในเป็นเอกลักษณ์ของเรือนมลายูของจังหวัดสตูลนี่เลยค่ะ
นี่แหละค่ะ เสน่ห์ที่สัมผัสได้จริงๆ ไม่ใช่แค่รสชาติ แต่คือความอบอุ่นที่ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น แต่สตูลไม่ได้มีดีแค่เรื่องกิน ความอิ่มใจที่นี่ก็ไม่แพ้กันค่ะ
ลองนึกถึงเมืองที่อาหารจานโปรดของคุณ กลายเป็นภาพวาดสีสันสดใสบนกำแพง ที่สตูลเขาทำแบบนั้นแล้ว นอกจากวัฒนธรรมอาหารที่มีเอกลักษณ์แล้ว ที่นี่ยังใช้สตรีทอาร์ตเป็นเครื่องมือในการสื่อสารเรื่องราวและวิถีชีวิต เส้นทางสตรีทอาร์ต 6 จุด ไม่ได้มีไว้แค่ให้ถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ แต่ภาพวาดทุกภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพวิถีผู้คน ภาพงานประเพณี การละเล่นพื้นเมือง หรือภาพวัฒนธรรมที่ผสมผสาน ทุกอย่างคือบทเรียนประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ที่ย่อยง่าย สัมผัสได้ด้วยตา ทำให้คุณเข้าถึงเมืองนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าการเป็นแค่นักท่องเที่ยว สตูล เขาคือเมืองที่พร้อมจะเปิดใจต้อนรับคุณจริงๆ จนได้ฉายาว่า สตูลเฟรนลี่ ความเงียบสงบที่หลายคนเข้าใจ แท้จริงแล้วมันคือความอบอุ่นแบบบ้านๆ ที่พร้อมจะโอบกอดทุกคน
เชิญมาสัมผัสความเป็นพหุวัฒนธรรมที่เป็นหนึ่งเดียว นับเป็นเอกวัฒนธรรมของสตูลค่ะ
และเพื่อตอกย้ำความเป็นเมืองแห่งความหลากหลายและมิตรภาพนี้ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล ได้เตรียมจัดงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สุดยิ่งใหญ่ สตูลเอกวัฒนธรรม Satun Friendly Countdown 2026 ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2568 ถึง 4 มกราคม 2569 ณ ถนนบายพาส อำเภอเมืองสตูล คุณจะได้พบกับการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านและร่วมสมัยตลอด 7 วัน โซนอาหารพื้นถิ่นรสเด็ดที่ครบจบทุกเมนูที่เราเล่ามา การแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดัง และที่พลาดไม่ได้คือ Lighting Installation ที่จะย้อมแสงไฟสวยงามจับใจไปยังแลนด์มาร์คสำคัญของเมือง ทั้งหอนาฬิกา มัสยิดมัมบัง หอเกียรติยศ เสามังกร และย่านเมืองเก่าถนนบุรีวานิช เพื่อรอคอยไฮไลท์พิเศษในคืนวันที่ 31 ธันวาคม 2026 พร้อมการแสดงพลุสุดอลังการ สตูลไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่คือจุดหมายปลายทางที่เติมเต็มทั้งกระเพาะและหัวใจ มาร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งสตูลเอกวัฒนธรรม เที่ยวสนุก สุขใจ ปลอดภัย และอบอุ่นแบบสตูลเฟรนลี่ แล้วคุณจะรู้ว่า เมืองลับหลังแห่งนี้มีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่รอการค้นพบ